สวัสดีค่ะ เช็คดวงชะตาตามราศีเกิดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับอาจารย์ก้อยมาลินีนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎค่ะ ซึ่งชาวกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎนะคะ เรามาเช็คดวงกันเลยค่ะว่า การงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไรการงานหยิบมาได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ จะมีภาระรับผิดชอบหรือมีงานเก่าเสร็จงานใหม่เข้ามาให้รับผิดชอบนะคะ การทำงานกับทีมงานคงเป็นช่วงปรับตัวและยืดหยุ่น ระวังปัญหาเก่าหรือคนเก่าๆที่คอยขัดขวาง แต่ให้ใจเย็นๆอีกหน่อย จะคลี่คลาย ทำให้การงานเกิดความร่วมมือค่ะ หากที่ผ่านมารู้สึกว่าผู้ใหญ่เข้าใจผิดหรือไม่เห็นคุณค่าบอกได้เลยว่า เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะทำให้การงานคล่องตัวขึ้นเกิดความร่วมมือและมีผลสำเร็จตามมาค่ะ เรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการเรียนหรือการสอบการแข่งขันมีโอกาสจะสำเร็จค่ะ การค้าขายจะมีผลตอบแทนที่ดีขึ้น หากติดต่อการค้าเซ็นสัญญาใดๆในช่วงนี้จะมีอุปสรรคที่แก้ไขซ้ำไปซ้ำมา แต่ในท้ายที่สุดจะคลี่คลายและมีประโยชน์ร่วมกันค่ะ สำหรับการเงินนะคะ ไพ่อัศวินไม้เท้า เดือนนี้จะมีรายได้ดีขึ้นมากหาเงินได้เก่ง เจรจาติดต่อปิดการขาย มีออเดอร์เข้ามาตลอดค่ะ การเงินจะมีรายจ่ายด้านการขยับขยายที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนะคะ ความรัก คนโสด ไพ่สี่เหรียญ จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบ แต่ให้สงวนท่าทีไว้ก่อน อย่าไปคาดหวัง คนที่คุณกำลังคบจะยังคงมีปัญหาด้านอารมณ์ หรือทัศนคติที่เมื่อคบแล้วคุณจะรู้สึกอึดอัดค่ะสำหรับความรักของคนมีคู่ ไพ่หนึ่งดาบ ระวังขัดแย้งกันรุนแรง มีความทุกข์กับพฤติกรรมของคนรัก มีแต่เรื่องทำให้เสียใจ จะพูดจาหรือถามไถ่ก็มักจะมีอารมณ์โมโห เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ สุขภาพร่างกาย ไพ่แฮงแมน ช่วงนี้หมั่นทำบุญสะเดาะเคราะห์ หรือสวดมนต์เพื่อเกิดสิริมงคลและปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะคะ จะผ่อนหนักเป็นเบา หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ผ่าตัดโรคร้ายเรื้อรัง แต่เมื่อรักษาแล้วสุขภาพจะดีขึ้นค่ะ ข้อเสนอแนะหรือข้อควรระวังหยิบมาได้ไพ่ห้าดาบ ช่วงนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆ อย่าไว้ใจคนมากเกินไป โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่หมิ่นเหม่ต่อข้อกฎระเบียบหรือข้อกฎหมาย ระวังถูกหักหลังนะคะ การดูดวงหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการดูดวงอาจารย์ก้อยนะคะ เราจะอัปเดตการดูดวงทุกๆเดือนค่ะแล้วก็มีดวงตามวันเกิดทั้งรายวันและก็รายเดือนมาลงให้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ